สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยพามาชมที่ดินติดแม่น้ำนครนายกค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 60 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางลูกเสือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะนะคะ 45 เมตรค่ะ ลึกลงไปนะคะ อยู่ที่ประมาณ 103 เมตร แล้วก็หน้าติดน้ำประมาณ 42 เมตรนะคะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ และด้านหลังติดน้ำนะคะ เป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ จะมีหญ้าขึ้นนะคะ จากที่ดินเราจะมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวด้านหลังคลิปเนี่ยจะมีรูปถ่ายภาพนิ่งตอนที่เคยเคลียร์ริ่งที่ดินแล้วนะคะ ไว้ให้ลูกค้าดูแล้วก็รูปแปลงอีกทีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เข้าออกสะดวกสบายนะคะ ไม่ลึกแล้วก็มีเป็นแหล่งชุมชนนะคะ ใกล้โรงเรียนนะคะ ใกล้อบต.ค่ะ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายแน่นอนนะคะ มีน้ำมีไฟพร้อมแล้ว สำหรับการเดินทางที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าเริ่มต้นจากกรุงเทพนะคะ ตั้งต้นที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินนะคะ 58 กิโลค่ะ ขับรถประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็ถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ แล้วก็จากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามาถึงแปลงที่ดินนะคะ 12 กิโลค่ะ ถนนเส้นเข้ามาระหว่างแปลงที่ดินนะคะ เป็นทางหลวงชนบทนะคะ 3001 ค่ะ แล้วก็เข้ามาจาก ถนนเส้นนั้นนะคะ เพียง 1.2 กิโลก็ถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ ถนนดีนะคะ ทางไม่เปี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านน้ำไฟพร้อมค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ จุดสังเกตง่ายๆนะคะ ห่างจากโลตัสองครักษ์นะคะ เพียง 12 กิโลค่ะ โรงเรียนอรุณรังสีนะคะ 300 เมตรค่ะ อบต.บางลูกเสือ 350 เมตร แล้วก็สายคาเฟ่นะคะ ไม่พลาดเลยชานชาลาคาเฟ่ค่ะ เพียง 4.6 กิโลนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยสามารถซื้อไว้เก็งกำไรได้นะคะ เพราะติดแม่น้ำด้วย แล้วก็หรือทำที่พักตากอากาศนะคะ เพราะว่าเดินทางใกล้กรุงเทพมากเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้เสนอขายอยู่ที่ราคาตารางวาละ 5,000 บาทนะคะ รวมยกแปลงก็อยู่ที่ 5,300,000 บาทนะคะ รวมค่าโอนค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร 0909839858 ค่ะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ